เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย <laughs> ฮะ ไม่รู้ เขาบอกเหลือเที่ยวเดียว ไป 32 เลยมั้ง
อ้าว
กินข้าวก่อน
บอกพี่มันเหลือสี่อ่ะ
ไม่รู้ บอกผมเหลือเที่ยวเดียว
พี่ต้องหนึ่ง พี่สอง สาม เหลือสี่ เหลือหนึ่งเดียว
ค่อยกินข้าวก่อนค่อยไป
ตรงบ้านแกอ่ะ
ไม่ แกบอกพอแล้วดิ ทั้งหมดอ่ะ บอกผมเมื่อกี้ว่าพอแล้ว
พี่ต้องเรียกตรงไหน
ฮะ พอแล้ว จอดก่อน ข้าวก่อน ข้าวเสร็จก็ไป 32
ให้เอาดินไปดิ จอดตรงนี้เลย
ฮะ
จอดตรงนี้เลย
ไม่ นู่นจอดนู่น ให้คันอื่นเอาเหรอ คันอื่นเอาไหม
จอดในป่าหมดแล้ว
อ๋อ โน่ ดับเลย ไม่ไหลหรอก โอ้
ไม่มีอันนี้เลย ว่าตัวล่างขาดเลย หาย
นี่จารย์ชูโดนเมื่อกี้ <laughs> เบี้ยวเลย <laughs> จมมิดล้อเหรอ
ตรงไหน ตรงนี้นะ
ตรงนู้นอ่ะ
โอ้ พอแล้ว โอ้
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
โอ้
ใส่อีก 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 <laughs> ไม่ยอมออกหรอก <laughs> พี่ไม่ยอมออกหรอก จะใส่ให้เลย เต็มกล่องเลย
มันไม่มีที่จอดข้างนอก
<laughs> เต็มกล่องเลย เต็มกล่องเลย
ยกตามไปที่นี่แหละ
<laughs> ก็ <laughs> อย่างเยอะอะ โอ้
มันขึ้นไม่ไหว
โอ้ โอ้ ใส่อีกอ่ะ โอ้ โห รีดด้วย โอ้ ขึ้นไหวในรถแรงนะเนี่ย
โอ้ ข้าวครับ ข้าวครับ
โอ้ยังลึกเลย
เอามาแล้วครับ แต่ทำไมใส่ข้าวโพดอย่างนี้ครับ
ลงอีกไหมเนี่ยพี่ ลงอีกไหมโอ้ ยังลึกอ่ะ สุดจัด
เดี๋ยวพาไปจับมือสาวดอกเอาออกขึ้น
เอาเราขึ้นดูพี่เร็วขึ้นดูนี่ถอยจอดตรงเนี้ย ค่อยดันตูดถ้าขึ้นไม่ไหวอ่ะ <laughs> ระวังเด้อ ระวังเผาระเบิดนะพี่ โอ้รถแรง โอ้สบาย เต็มกล่องเลยครับ นี่มันต้องใส่อย่างงี้ <laughs> เลยพ้นแล้ว จอดตรงนี้แหละ จอดปิดทางเลย ไม่ต้องไปจอดปิดทางเลย ใส่น้อยเกินเนาะ เนี่ย
อ้าวตรงบ้านไหนตรงเนี่ยไม่เห็นกันนี่
น่าไม่แรง ไม่แรงก็ใจอีก
อ้าวรถไถล่ะ
ใจนะ ประมาณด่าอนุส
ไม่ใช่แกไปนั่งอยู่ตรงไหนนี่
รถไถอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าไปสาย12
แกบอกผมว่าตรงบ้านแกน่ะตรงจอมเดียจอดอ่ะแกบอกเอาอีก 4 เที่ยวให้มันครบ 20
ไม่แรงมันจะโซน บ้านโซนนี้บ้านแต่มันอยู่อ้อยกว่า
เยอะเลย
มัน
ตรงนั้นพี่ทง
ด่า
ได้เลยลำเลิก
พี่ทงพี่ทง
เลิก
รั่ว
ตัวการน้องตะเก
อ๋อเดินรถ
ตัวไอ้เจ๊งกี่จูเหรอ แล้วบ้านเกีย
ไปนั่นน่ะ ตั้ง
ตะบาง รถตะบางรถไปเงี้ยอยู่
ดูเดี๋ยวพาไปดูความลึกครับ ว่า สุดจัดเลยอ่ะโอ้มองจากข้างล่างนี่ กลัวความสูงเลยครับ โอ้ อย่างลึกอ่ะ เปิด ลงไปอีกได้แบบสบายๆเลย ไม่ต้องเสียว โอ้อันนี้ขนาด แค่2 วันนะเนี่ย2 วันดินยังไปขนาดเนี่ยโอ้โห แสดงว่าโอ้โหดินหมดเร็วมากครับ บ่อนี้ <coughs> โคตรสูงอ่ะ ประมาณ3 เมตร4 เมตรครับ4 เมตร ประมาณ 3-4 เมตรนะ โอ้เสียวกันเลยทีเดียว กลางคืนใครอย่าเผลอมายืนเยี่ยวนะพัดตกลงไปนี่มีสิทธิ์ ร่วงได้ ดูครับ ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
แต่แกบอกอ่ะแกบอกว่าตรงนั้นอ่ะเอาเพื่อนกี่เที่ยวครบ20
แกบอกว่าพอแล้วตอนนี้ไปเท
เล่นอะไรครับเนี่ยโอ้ย
เป็นทายากไง
ก็ไม่ถูกแกไม่ถามแกแกบอกว่าเอาเพิ่มอีก
ประลองทางไง
ดีนะเอาขึ้นง่าย
4 ให้มันครบ 20เที่ยว
เจอหลุมขี้ตม โอ้ทำเที่ยวน้อย วิ่งจรวดเลยเหยียบไม่ให้มิดสุดเลยพี่ เนี่ยไม่ต้องหลบหลุมหรอกเหยียบไปเลย ให้มันลอยไปเลย
ขอดูจานชูใส่ให้
เฮ้ย ทำต้องขับไงท้องมาตรฐานรั่วที่3 เส้นน่ะ
เอารั่วแล้วไปทันได้ไง
ไปเราหน้ามันรั่วไม่แรง เห็นยังไง
ไม่ต้องบอกว่าน้องนางรวนไปแรงหรอก
รถคนน้ำมันมาเห็นพอดีเลย
เสียงไปอ่ะแปรด
เยอะ
แปรด
เอออุ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้
เอาเตอเอาอันนี้ไปหน้างานไหนเนี่ย
ไปนู่นแล้ว
สายสอง
สาย12แล้ว
แบกไปสาย12ไง
โอ้
ไม่หมายถึงรถน้ำมันเนี่ย
ไหนนี่ไงมาจากข้างในดิ
แบบมาจากหน้างานใคร
ไม่รู้ข้างในเนี่ยเสียบมั่ง
ขุดคลองบ่
ของเสียบมั่ง
พนักงานที่ไทยมาตีไว้ไง
โอ้ดูครับสุดจัดอ่ะ
พนักงานฝ่ายเนี่ยแหละ
โอ้โอ้
ใช้รถเรา
โอ้
เหยียบไปเต็มที่ เฮ้ย
นี่ขับแบบนี้นี่พี่
งานไทยไร
นี่เห็นตัวอย่างยังขับแบบนี้แหละ
งานไทยไรมาไอ้นั่นเนี่ยไอ้รุ่น10 ดิ
หามาเลยตับหนึ่งอ่ะ ไม่ข้างไหนก็ข้างไหนแหละตับหนึ่งอ่ะ
ไม่ใส่เนี่ยเหมือนบราซิลอ่ะไอ้ตู้โด่งๆอ่ะ
ยำไหมพี่ยำไม่ถนัด
ชูเที่ยวพิเศษ
เอารถไถมาไงครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ยอมออกเนาะ
โอ้คนยืนอยู่ข้างหลังนี่เนาะบอกกินข้าวกินข้าว
ไม่เห็นเนาะ ก็ไม่เห็นเนาะ
พี่ไม่บีบแต่ด้วยแหละถ้าพี่บีบแต่ผมจะลงไปเอารถออกอยู่
บอกแล้วเบรกไปสาย 12ด้วย
เที่ยวไม่ต้องเหมือนกันก็บีบแต่เอาหันออกคุยกับไม่ต้องเฉย
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ